สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีปลดปืน Groza กับ Famas วิธีปลดปืนนี้มันถูกเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งมันไม่เหมือนกับช่วงที่เกมเปิดใหม่ๆ ตอนนี้วิธีปลดปืนมันก็ถูกเปลี่ยนใหม่ไปแล้ว เดี๋ยวขั้นแรกก็มาที่ต้นไม้ภารกิจก่อนเลย แล้วให้เลือกทำภารกิจแถวที่สองนะครับ แถวที่สองนี้มันจะนำทางไปสู่การปลดปืน Groza กับ Famas อ่า นี่แถวอ่าของดิกวิลสัน เสร็จแล้วก็จะเจอสองแถวสุดท้ายนี่ ของวลาดแล้วก็ดิกวิลสัน แล้วก็สองแถวสุดท้าย ซึ่งเป็นของวลาดกับอ่าเฮคาที อันของวลาดก็จะเป็นการปลด Groza ของเฮคาทีก็จะเป็นการปลด Famas ภารกิจก็ไม่ยากเลย เดี๋ยวผมจะขึ้นอ่าแผนที่ไว้ให้ของเฮคาทีนะ ภารกิจของวลาดนี้ไม่ยากเลย กำจัดศัตรู สิบห้า คนจากที่ไหนก็ได้ ส่วนของเฮคาทีเราแค่ขับรถไปตรงจุดแต่ละจุดที่เขากำหนดแล้วก็ลงรถแล้วก็ขึ้นรถใหม่แล้วก็ไปที่ถัดไปก็ใช้ได้แล้ว งั้นก็เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมทำภารกิจเสร็จเลยแล้วกัน โอเค ตอนนี้ผมก็ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่เลยบัตร Groza กับบัตรของ Famas ก็เดี๋ยวมันสามารถใช้ได้เลยนะ ไม่ต้องเอาไปแบบว่าไปไปปลดอะไรอีกทีพวกนี้ แค่เรามีอยู่ในคลังก็สามารถใช้ได้เลย นี่เลย นี่แหละ นี่ไง ทำการปลดเรียบร้อย ถ้าเป็นปกติถ้ายังไม่มีบัตรอ่าบัตรของปืน Groza กับ Famas มันก็จะยังขึ้นว่าต้องมีบัตรผ่านอะไรสักอย่างนี่แหละผมจำไม่ได้ อันนี้ก็ของ Famas โอเค งั้นก็เดี๋ยวผมไป เล่นอ่าเล่นปืนและเกมแล้วกัน อ่าคือทุกคนครับ ตอนนี้ผมตกใจมาก คือผมไปเล่นนอกรอบ <laughs> แล้วผมดันใช้เงินสกุลเงินหมด ตอนแรกผมก็คิดว่าผมคงไม่ได้ทำปืนอ่า Groza กับ Famas แน่ๆเลย แต่แล้วผมก็นึกออกได้ว่า ไอ้โหมดกิจกรรม กิจกรรมฝ่ายที่เข้ามาในตอนนี้ ผมยังไม่ได้แลก อ่าแลกเงินตาของฝ่ายเลยนี่นาทำให้ผมแบบว่าโล่งใจขึ้นเยอะมากๆเลย นี่ผมเล่นไปเยอะมากเลยไอปฏิบัติการพิเศษกิจกรรมเนี่ย แล้วก็ในตอนนี้ มีอีเวนต์พิเศษนิดหน่อยเพิ่มเข้ามาก็คือการ boost rank ใครที่กำลังไล่เก็บ rank ช่วงนี้บอกเลยว่าเป็นโอกาสดีมากๆเลยนะ ผมก็ไล่เก็บ rank เหมือนกัน ตอนนี้แค่ได้ยิงคนเดียวแล้วก็อ่าได้ออกนี่ก็ถือว่าได้เพิ่มขึ้นมาแล้วนะ rank ขึ้นไวมากๆเลย งั้นก็เดี๋ยวไปรับชมอ่าทั้งสองปืนกันเลยนะครับ ในเกมนี้ผมก็เลือกเล่นปืน Famas ก่อนเลย ปืน Famas นี้ อ่ามันแต่งได้เยอะ แต่งได้เยอะมากๆ แต่งได้เยอะกว่า Groza อีก ผมก็ แต่แต่ผมแต่งไม่เยอะนะ ผมแต่งมานิดๆหน่อยๆ เพื่อเอามาลอง test เล่นเฉยๆ แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ใน map อ่า map ของคลังแสง บอกเลยว่า สนุกบวกสนุกมากแล้วก็หาคนง่ายมาก ผมชอบมากๆเลยนะ อีเวนต์ อ่า ด่านอีเวนต์ที่เป็นคลังแสง หาคนง่ายแล้วก็จบไวดี <laughs> สามารถเคลียร์ปาร์ตี้ได้ไวมาก โอ้โห โอ้โห ยิงกันละ <laughs> Contact over here เดี๋ยวผมไปดูตรง safe ก่อนนะ เพราะบางทีจะเจอคนวิ่งมาเปิด safe มีไหมเอ้ย มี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  นั่นไง วิ่งใส่เลยจังหวะนี้ ขอแค่ kill เดียว อยู่ไหน นี่ไง โอเค อ๋อ ผมใช้ อ่า ผมใช้กระสุนสามนะ เป็นกระสุน อ่า เอ็ม แปดแปดห้า ก็ไม่ ไม่ใช่กระสุนฝ่าย โอ้ อันนี้กระสุนฝ่ายนี่นะ <laughs> เก็บเก็บไปก่อน โอเค ไม่มีอะไร โอเค โอ้โห <laughs> มาเซตเล็กเซตน้อยมาก อ่า เดี๋ยวผมมารีก่อนดีกว่า ตอนแรกผมกะว่าจะรอเปิด safe แต่เดี๋ยวมารีห้องนี้ก่อนดีกว่า ผมกลัวเขามากับปาร์ตี้นะ ตอนนี้แขนหักไปข้างนึง โอเค ตรงห้องนี้ก็ยังได้ยินเสียง safe อยู่ เพื่อนเรา โอ้ เพื่อนเราไล่เคลียร์ด้านในเลยแฮะ ไม่กลัวเลยแฮะ วิ่งเข้า วิ่งเข้าตรง อ่า ด้านในตรงกลางแบบนั้น วิ่ง อ่า จริงๆอันตรายมากเลยนะ เพราะบางทีอาจจะโดน โดนดักได้ อุ้ย safe เปิดเรียบร้อยแล้ว ไหน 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 มาดูหน่อย เพื่อนเราก็ <laughs> วิ่งกันอยู่ โอเค ไหนดูซิ มีอะไรอยู่ใน safe เอ่ย โอ้ เออ ข้ามไม่ได้ แต่ก็มันไม่มีอะไร drop ดีหรอกนะ ขึ้นชื่อว่ากิจกรรม <laughs> กิจกรรมฝ่ายเงิน โอเค ได้ ได้โคเอิญสามพัน เอาแทนที่ยาแก้ปวดละกัน เดี๋ยวก็รีอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวผมไป อ่า วิ่ง วิ่งไล่บวกเลยดีกว่า ตอนนี้ได้หนึ่งคิวแล้ว ถือว่าสบายใจมากๆ <laughs> เพราะว่าแค่หนึ่งคิวนี้ก็ได้ ได้แบบว่าได้แต้มเยอะแล้วนะ เทียบจากปกติที่แบบว่าหนึ่งคิวก็ยังไม่ขึ้นหนึ่งแรงเนี่ย ตอนนี้กิจกรรม อ่า คูณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเนี่ย ทำให้แบบว่าเร่ง เร่งแรงได้ไวมากๆ ตอนนี้ก็เคลียร์ อ่ะ ตอนนี้ก็รีเซ็ตเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมวิ่งหาเลยดีกว่า สบายใจแล้วหนึ่งคิว <laughs> มีไหมห้องน้ำไม่มี ห้องพวกนี้ก็ไม่มี เดี๋ยว อ่า ห้องแถวนี้ เพื่อนเราเข้าไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวผม จ๊ะเอ๋ โอเค ห้องนี้ ห้อง อันนี้ห้องเกิด โอ้ ห้องเกิด อ๋อ น่าจะเป็นคนที่ผมยิงไป เขาน่าจะมาคนเดียวแน่ๆเลย ผมคิดว่านะ ผมคิดว่าเขาน่าจะมาแค่คนเดียว เดี๋ยวผมลงไปเล่นด้านล่างดีกว่า เตรียมตัวก่อน ยาแก้ปวด อัดให้พร้อมอัดให้พร้อม ด้านล่างผมว่าน่าจะมีอยู่เยอะแน่ๆเลย คิดว่านะ อันนี้ ใส่กระสุนเอาไว้ แต่ผมคงไม่ได้เล่นหรอก เพราะว่าในคลิปนี้ผมจะมาเล่นอ่าปืน FAMAS อย่างเดียวนะ อันนี้ก็ใส่กระสุนเอาไว้ แล้วก็เอาลงมา <laughs> ยาก็จะหมดแล้ว <laughs> โอ้โห ปืนอะไรอ่ะเพื่อนใช้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โว้ <laughs> เพื่อนโดนยิง <laughs> ไม่มีแน่ๆนะด้านบน ลงไปด้านล่างกันไหมเพื่อนเนี่ย ลงไปด้านล่างกันนะ ไปแล้วไม่รอแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหนมีบอทตาย โอ้ ผมโดนจากด้านหลัง วิ่งลงมาไม่เห็น โอเคเพื่อนเรา <laughs> เคลียร์ไหม โอเคเพื่อนเรายิงไปแล้ว ตายโอเค เดี๋ยวผมว่าน่าจะเหลืออยู่มั้ง คิดว่าน่าจะเหลืออยู่เดี๋ยววิ่งหาเลย ไม่น่าจะหมดแค่นี้ อยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวขอรีเลือดก่อนดีกว่า ผมว่าถ้าวิ่งหาในสภาพนี้ไม่น่ารอด <laughs> แต่ผมคงไม่ผ่าตัดนะ เดี๋ยวผมจะวิ่งหาเลย อันนี้เขาเปิดไปแล้ว อันนี้มี โอเคมีสองศพ แสดงว่าเขายิงกันเหรอ ปล่อยให้เพื่อนเราเก็บไปเถอะเดี๋ยวเราไปหาผมว่าน่าจะยังเหลือเลยแหละ นะผมคิดว่าน่าจะยังเหลือ จ๊ะเอ๋ โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ <laughs> เพื่อนเราไล่ยิง อ่าหมดแมปแล้วเหรอ โอเคไม่หมด <laughs> โอเคไม่หมดโอ้แล้วเพื่อนเราไม่รอดด้วย ยังไม่หมดตอนแรกผมก็นึกว่าหมดแมปแล้วเนี่ยยังไม่หมดเหรอเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงมามามา จะเอโอเคตาย ด้านหน้ามีไหมเพื่อนเรามา อยู่ไหนอยู่ไหนหมดแล้วจริงๆนะเหรอ อันนี้ อันนี้ศัตรูน่าจะเป็นเพื่อน โอเคเพื่อนเราดูป้าย dog tag อยู่ อันนี้อ๋ออันนี้เพื่อนเราอ๋อ งั้นก็แสดงว่าเพื่อนเราน่าจะเป็นคนยิงคนเมื่อกี้ งั้นก็เดี๋ยวผมเก็บของเลยแล้วกัน คิดว่าไม่น่ามีศัตรูแล้วแหละน่าจะหมดแมปแล้วถ้ายังเหลือศัตรูน่าจะได้ยินเสียงอยู่นะ เดี๋ยวผมก็เร่งเวลาเลยแล้วกันนะ โอเค เสร็จหมดแล้ว สรุปแล้วว่าไม่มีศัตรู แล้วเพื่อนเราก็ปาควันพิษก่อนออก <laughs> ไม่รู้ปาทำไมนะ สงสัยแบบว่าอยากใช้เฉยๆเลยมั้ง โอเค ได้ออก ได้ออก เท่าไหร่เอ่ย รีบจบแสนหนึ่ง โอเค ในเกมนี้ผมก็มากับปืนกอซ่า แต่น่าเสียดายที่ผมมาคนเดียว <laughs> จากกาย อ่า จากที่ผม อ่า จะวิ่งบวก เพราะว่ามากับปาร์ตี้ กลายเป็นว่าผมต้องเล่นแบบว่าเงียบๆ เพราะผมเคยเล่น เล่นแบบวิ่งบวกแล้วนะ ตอนมาคนเดียวเนี่ย มันไม่ไหวจริงๆ มักจะเจอแบบว่าปาร์ตี้ สามถึงสี่ คนน่ะ ทำให้แบบว่าเงินฝ่ายผมหมดไวมากๆ เดี๋ยวผมก็ขอเล่นแบบว่าไปแบบเงียบๆแล้วกัน ไม่ ไม่วิ่งบวกแล้วกัน ตอนนี้เหมือนด้านหน้าจะมีศัตรูอยู่นะ โอ้โห และคลื่นอันนี้ผมก็เดาว่าน่าจะเป็นคลื่นคนแน่ๆเลย แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาจะมาหาผมหรือเปล่า ปะปังปะปัง <laughs> Grenade โอ้เขาปาไฟแล้ว เออ <laughs> บอดตาย <laughs> โอ้ เสียง นี่ไง โอ้ ไอ้นี่นี่นะ เอส สิบสอง เค นี่นะ อ่า หรือที่เขาเรียกกันว่าไซก้า ปืนลูกซอง เขาอยู่หน้าเรา เขาอยู่หน้าเรา <laughs> น่าจะอยู่ในห้องนะ เดี๋ยวผมค่อยๆย่องไปแล้วกัน เพื่อไม่ให้เขารู้ <laughs> แต่ ผมว่าเขาน่าจะอยู่ในห้องนั่นแหละ เดี๋ยวเดินไป เดินย่องไป น่าจะยังไม่ไปไหนนะ ผมคิดว่า แล้วก็น่า อ๋อ แล้วก็น่าจะมาแค่คนเดียว อยู่ไหนเอ่ย ด้านหน้ามีปืนเก็บเสียง อืม ในห้องนี้ ไม่ไม่ไม่น่าใช่ โอ้โห ขว้างระเบิดกัน <laughs> ขว้างระเบิดกัน เฮ้ย นี่ไง เสียง เสียง เหมือนผมได้ยินเสียงเปลี่ยนแม็กอยู่ข้างๆห้องนี้ นี่ศัตรูตาย ด้านหน้า ในห้องด้านหน้าน่าจะเป็นบอท ค่อยๆไป ค่อยๆไป ผมว่า เฮ้ย เสียงเปิดกล่อง อ๋อ บอทอยู่ห้องนี้ แสดงว่าเขาอยู่ห้องนี้ ว่าไงพ่อหนุ่มไอ้ยติดกระแพง <laughs> โอเค โอเค ยังได้อยู่ โอ้ เกือบแล้ว เกือบแล้ว ดีนะเนี่ยที่เขาค้นหาของอยู่ <laughs> โอ้โห จังหวะ จังหวะยิงแย่มากเลย ยิงติดกำแพงเฉย เขามาปืนของเขาเองนะ แล้วก็กระเป๋าเก่า สายยงบา อ่า แปดช่อง ของดี ของดี เขาได้อะไรวะ <laughs> ไม่น่ามีอะไร โอเค ได้ปืนมาแล้วหนึ่งกระบอก ในกระเป๋าก็ไม่น่ามีอะไร โอเค มีกระสุน มีระเบิด ที่น่ากลัวจริงๆก็คือปืนเก็บเสียงที่เขายิงกันอยู่นั่นแหละ <laughs> เราไม่รู้ว่าจะไปจ้าเอกับเขาเมื่อไหร่นะ เดี๋ยวผมรี รีตัวรีกระสุนให้เรียบร้อยแล้วกัน อันนี้ผมคิดว่าน่าจะ อ่า น่า น่าจะมีมาแค่คนเดียวนะ ผมคิดว่านะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย น่ากลัว <laughs> มาคนเดียว มาคนเดียวไม่มีเพื่อนคอยดูสถานการณ์ให้ ต้องเล่นให้ เอ่อ ต้องเล่นให้แบบว่าเงียบที่สุด ต่อให้ผมยิงได้หนึ่งคนนี้ผมก็อยากยิง อยากยิงให้ได้เพิ่มอีกนะ โอ้ Open Fire <laughs> อืม โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นเสียงบอดอยู่แล้ว ไหนไหนไหนชั้นสองชั้นสองมีคนไหมเอ่ย เปียง <laughs> อืมห้องนี้จ๊ะเอ๋ ไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มีด้านบนด้านบน ชั้นด้านบนด้านบนโอ้โอ้โอ้มือปัดมือปัดมือมือผมนี่ชอบปัดไว้ว่าไง โอเคเป็นบอท <laughs> โชคดีจังที่บอทไม่ยิงเรา เอ่ออยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีก อันนี้ ในนี้ไม่มี เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเหมือนหยิบระเบิด แสดงว่าอยู่ในห้องนี้ นั่นไง โอเครู้แล้วอยู่ในห้องนี้ ว่าไงพ่อหนุ่มเออ <laughs> โอเค เฮ้ยเขายังเหลือเพื่อนเขานี่นา กระสุนก็หมด เขายังเหลือเพื่อนเขา โอ้โห แย่แฮะผมยิง ผมยิงไม่โดนสองรอบเลยแล้วก็โชคดีด้วยนะที่เขายิงผมไม่ตาย <laughs> ตอนเล่นปืนฟาร์มาสยังพอยิงได้แม่นอยู่นะแต่พอเล่นกอซ่าแล้ว เล็งเป้าไม่แม่นเลย <laughs> แต่ปืนมันดีนะปืนดีทั้งสองกระบอกเลย ผมแนะนำเลยนะปืนทั้งสองกระบอกนี้สำหรับคนที่เงินฝ่ายเหลือๆ มาไหมอ่ะ นั่นเสียงคนหรือบอทอะ คนหรือบอทเอ่ย มาไหมมาไหม ดูเหมือนจะไม่มาถ้าไม่มางั้นเรารีก่อนเลยละกัน สรุปแล้วเพื่อนเขาไม่มานะครับผมนั่งรออยู่ <laughs> แป๊บนึงตอนแรกนึกว่าเสียงวิ่งนั้นเขาจะวิ่งมาแต่ผมก็ไม่เห็นเขามาเลย โอ้โหเซตบาท <laughs> พ่อหนุ่มมาเซตบาท ก็คงไม่มีอะไร ไหนดูซิว่าเขาได้ฟาร์มอะไรมามั่ง เออโอเคไม่มีอะไรเลย <laughs> เดี๋ยวก็เอาหูฟังใส่ในสายโยงบ่านี้ แล้วเก็บไปในกระเป๋ามีอะไรบ้างเอ่ย โอ้ มีมาเยอะแฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้นี่ไงเขาฟาร์มได้เชือกมา เดี๋ยวอ่าอันนี้ออกแล้วเอากระสุน รวม มานี่มานี่มานี่โอเค ผมเดาว่าเพื่อนเขาน่าจะต้อง เป็นปืน เอ็ม พี ห้า แน่ๆเลยอ๋อใช่ใช่ผมพอนึกเสียงอ่าผมพอนึกเสียงออกแล้ว น่าจะเป็น เอ็ม พี ห้า เค อ่าเขาเขาก็มาเล่นอ่าปืนปืนฝ่ายเหมือนกันนี่นะ <laughs> มันใกล้จะรีซีซั่นแล้วนะ อ่าซีซั่นที่เจ็ดนี้ใกล้จะรีแล้ว ใครมีเงินฝ่ายเยอะๆก็แนะนำให้รีบๆใช้ให้หมดนะ เพื่อที่จะแบบว่าไม่ต้องรู้สึกเสียดายแล้วก็ได้ประหยัดเงินโคเอิลไปด้วย เงินฝ่ายนี้พอเริ่มซีซั่นแปดปั๊บ ของฝ่ายทุกอย่างก็จะถูกรีออกหมดเลยนะ ผมแนะนำว่าให้ใช้อ่าให้ใช้ให้หมด ไหนดูซิมีเพื่อนเขาอยู่ไหม แต่ผมว่าเพื่อนเขาน่าจะไปแล้ว แต่ไม่รู้ว่าไปไหนนะ ผมว่าผมไปออกดีกว่า ยิงได้สองคนแล้วสบายใจแล้วก็แมปดูค่อนข้างเงียบด้วย ผมว่าเพื่อนเขาอาจจะวิ่งออกแล้ว ได้ยินถึงถึงจะได้ยินเสียงปืนเมื่อกี้ก็เถอะ <laughs> แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะไปออกแล้วจริงๆนั่นแหละ เดี๋ยวก็ไปตัดไปตอนที่ผมวิ่งไปถึงทางออกเลยแล้วกันนะ ถึงทางออกแล้ว ยิงได้มาสองคนเอ้ย เฮ้ย นี่คนหรือเปล่า อ๋อบอท <laughs> ตอนแรกผมตกใจนึกว่าเพื่อนเขาวิ่งมาไล่ผม โอเค เอ้ยเอ้ยอยาอยาอยา ไม่น่ามีหรอก ผมคิดว่านะ ไม่น่ามี โอเค เรียบร้อย ได้เท่าไหร่เอ่ยหกหมื่นสอง <laughs> โอเค ไม่เป็นไร ได้หกหมื่นสอง ก็จบไปแล้วนะครับ กับการเล่นปืน Groza กับ Famas อย่างละหนึ่งเกม เป็นปืนที่ดีมากๆเลยนะครับ ผมแนะนำว่าให้มาปลดปืนไว้ได้นะครับ ถ้าใครอ่าถ้าใครเบื่อเบื่อปืนฝ่ายที่เข้ามาใหม่นี้ก็ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาเงินฝ่ายไปทำอะไรก็ผมแนะนำให้มาปลดปืน Groza กับ Famas นะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน แถมปืนทั้งสองกระบอกนี้เมื่อรีซีซั่นแล้วก็ไม่ถูกนำออกจากร้านค้าด้วยนะครับ อ่าคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ